เต้นยั่วสาวคนแรกนะครับ มา
เป็นยั่วของสาวแดนเซอร์ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ทั้งหมด 7 ท่านนะคะ7 ท่าน มีจุนมีควานเดียมี ควานสมพร ควานหัว ควานบุญชูนะคะ ควานเจียวแล้วก็ควานปอมแปมนะคะ
ไม่คุณก็เสียบช้างเลย
เรามาติดตามชมกันเลยนะคะ ความสนุกความบันเทิง ที่ซุ้มหลังคาเขียวมีวันนี้นะคะ และวันนี้เป็นวันเกิดของครูเสือครูสิงห์ด้วยนะคะ ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
ให้ควานป๋อมแปม100 คะแนนจากคุณพัทยาครับผมควานป๋อมแปมอยู่ไหน ควานป๋อมแปมโอเคครับผมคุณประโยชน์ครับให้ควานป๋อมแปม100 คะแนน เดี๋ยวไปเอาลำโพงมาใหม่นะครับลำโพงดับ ในขณะนี้เราก็จะดูแต่ละ
ป้าโอ้สาว
ที่เห็นผมสวยๆนะคะ สีสดใสนั่นคือควานสมพรนะคะ ควานสมพร
อยากสนับสนุน นางฟ้าองค์ไหนนะครับนางฟ้าทอด นางฟ้าทอดดาบ นางฟ้าทอดดาบ
จะมีแบบแผล
ไหนนางฟ้าทอดดาบ
ต้นนี้
ทอดดาบ
ต้นนี้ทอดดาบ
นี่ครับผมโอ้โหเจ้าจุนฮะเจ้าจุนโอ้โหไม่เลย
คนนั้นก็เรียกสกอยสกอย
นางฟ้าทอดดาบนี่ครับพ่อบุญชูครับผม
จ้างสาวคุย
แหมโอ้โหแต่งตัว
นะครับ
พร้อมรบเสมอครับมีชุดทหารด้วยแต่ก็ไปตกนมไม่ได้เลยแตะหลังเลยสะดุ้งเลย
อะไรครับคือ
number one ของเราครับลุงสมพรผม number one ต้นโอชื่นเยอะ
พัดลมนะครับ
ต่อไปครับควานหัวครับ
ที่ควานเดียวบอกว่าสนใจไหมครับ
ดูว่าใครจะเป็นคนที่เต้นเซ็กซี่ที่สุดนะวันนี้ FC ท่านใดอยากเป็นสปอนเซอร์แจ้งเรามาถึงชอบคนไหนครับ
ใช่ครับ รุ่นนี้ เพลงไม่เข้านะครับรุ่นนี้ เพลงไม่เข้านะครับ ได้ เรามาดูสาวก่อนนะครับว่าสาวคนไหน เรามาเช็คสภาพก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าอูนะครับ ยังนิ่มอยู่นะครับใช้ได้อยู่อันนี้อะไรเนี่ย นมโบดนะครับอันนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูว่าสาวๆนะครับ อันนี้ข้างคืนเท่าไหร่ครับนี่ ฟรี99 บาท99รุ่นนี้น่าจะรุ่นหนังเหนียวนะครับ อายุ โอ้ มีแต่ของขลังนะครับเหนียวนะครับเหนียว โอ้ โหครับ อันนี้จนเห็นล่องนะครับ
เอาเร็วเร็วเร็วเสนอแดนเซอร์หน่อย
ล่องนะครับอันนี้คืออะไรนะครับนี่คือกองเชียร์นะครับ เชียร์นะครับ
เรามาแบบดูใกล้ครับ ดูร่องนมเขาครับ สุดยอดมากอะไรเนี่ยอะไร อันนี้กี่ซีซีครับ500ซี
เขาถามว่าควานเล็กอยากใส่บอเขาว่า
ดูนี่อะไร
ควานเล็กอยากใส่บอ
ใส่ไม่ได้ครับ
อันนี้เสื้อครับเสื้อ อันนี้อะไร
เดี๋ยววิชาจะเสื่อม
อันนี้ถุงครับถุงครับถุงใช้ใหม่
ของเราสายโหดนะครับสายโหดนะครับ
ใช้แล้ว
ส่วนซุ้มหลังคาเขียวนะครับสายฮานะครับ
ดูนี่มาดูนี่มาดูนี่อันนี้อะไร โอ้
วันนี้ได้ยินว่าจะมีการเลี้ยงด้วยนะครับวันนี้รอดูนะครับรอดู
ฝาแก้วน้ำเล็กๆหน่อยพี่เมาพี่เมาอันนี้อะไรครับ
สนุกสนานคลึกครื้นมากเลยนะคะ แดนเซอร์ก็แต่ละคนก็แต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ
ใคร เก่งจะเผ็ดนะครับ ใคร จะ
ทั้งหมด7ท่านนะคะ
กันเอาหูแล้วกันเอาหูแล้วแท็กซี่มาก เชื่อเมียเชื่อเมีย
ผมอยู่ไหน
ถามว่า
ไม่ ก็สาวๆเต็มตัวนะครับรอ
พาดหัวว่าอะไร
หันหน้ามาชมแม่น้ำแดนเซอร์นะครับ
ทำไมชอบจับนม
ยังแท็กซี่
คุณตาคุณฟ้าเงินมาเปล่าครับยิ่งแก่ยิ่งมันยิ่งแก่ยิ่งมันโอ้โห เหตุผลเขาโอเคไป
อ่ะสามคนแรกครับสามท่านแรกออกมาเลย
ไป
FC นะครับแม่ FC
ยังไป
มีไทยนะครับมองอยู่ในสายตาครับอยากสนับสนุน ควานช้างคนไหนเขาเต้นยั่วเต้นสวย
คนแรกควานบุญชู
แจ้งเรามาได้เลยครับ
คนสองควานลำพูน
ซุ้มหลังคาใครจะเก่งจะเผ็ดนะครับ
คนสามควานไพบูลย์ โอ้โห
ใครจะเผ็ดจะหวานทุกที่เราต้องดูวันนี้นะครับ
จะมาเต้นเย้ายวนเงินรางวัล200ที่มาทั้งคืนไม่ได้อะไรเลย
รางวัลอะไรนี่ ขึ้นมา2,000 200 คะแนนนะครับ
โอ้กำหำครับ
เต้นยั่วๆแบบไหน
ดูถ้าไม่มี
คุณเคยเข้าผับไหม
คนไหนบ้างนะครับถูกใจคนไหนบอกได้นะครับ
แถวภูเก็ตน่าจะมีเยอะ เอาพร้อมหรือยัง
รอดูครับเอาแล้วครับ
เอา
สายเอวนะครับสายเอว เอาเอวมาเอวมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เอาเอวมาเอวมาครับ
เอาเต้นยังไงครับเต้นยังไงถึงจะได้แขกไปครับเฮ้ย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 ดูโนโนเต้นด้วยดูอ่ะโนโนก็เต้น
ใครคนก็ต่างโชว์ลีลานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหครับเซ็กซี่มากครับ
ซ้ายขยับขวาเอวหน้าเอวหลังนะครับ
โอ้โหเซ็กซี่มากครับ
มาดามสมพร
เด้งซ้ายเด้งขวานะครับกระดึบกระดึบ
ดูหัว ดูสายนม อาชิตอาชิตอาชิตโอ้โห
เอาแล้วครับเอา
ต่าง
คุณตา
แล้ว
คนต่างมีลีลาวาดลีลากัน
สมพรที่นมตั้งเต้ามากโอ้โหมีการช่วยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยท่าได้กินขาด
เต็มที่เลยนะคะ
ท่าอะไรอ่ะท่ากระสอบ
มีตั้งแต่รุ่นใหญ่รุ่นอนุบาลนะครับใครสนใจก็
เปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อย
ทักแชทถามได้นะครับ
เปิดขาโชว์หน่อย เอาไป ดูฝ่ามือ
ระวังตอนะครับระวังตอด้วย
ลูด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 
แตกพี่น้อง
นะครับระวังตอ เหล็กนะครับ
เอายั่วเร็วยั่วเร็วยั่วเร็
บอกว่าไม่มันไม่มันครับว่าต้องเอาเสียงดังๆหน่อยครับ
เดี๋ยวขอดูแผ่นหลังหน่อยแผ่นหลังหน่อย เฮ้ยโอ้โหควานหัวมีแผ่นหลังด้วยเพิ่มความเซ็กซี่มานิดนึงแหมไหน
เออ
คุณลุงสมพรเดี๋ยวขอดูแผ่นหลังหน่อย เฮ้ยมีลายหนุมานด้วย หนุมานเจออะไรล่ะ มีเสือด้วยเดี๋ยวมาดูสักเสือ สักเสือด้วยดูสักเสือด้วย แขนขวาสักองค์นารายณ์อะไรเขาบอกโอ้ยเสือแกหน้าแอปเบลมากเลยรู้ไหม ดูแขนแกแอปเบลมากดูเสือแกดิอันนี้แฮ่ อันนี้นารายณ์อันนี้ริง หนุมาน อันนี้ผมชอบเสือหมอบโชว์หน่อยโชว์หน่อย ดูพลังหน่อยโอ้เสือตัวนี้ เสือกำลังเว้ย ไหนดูหัวเดี๋ยวพาดหัวหน่อย เดี๋ยว ผู้ใหญ่สมพรแซวอะไรดอกไม้จันทร์
มีการเซล
ดอกไม้จันทร์ก็บอกนี่ดอกไม้จันทร์
ควานสมพรก่อน
หัวอะไรนี่หัวกะโหลกลิง
คนที่ใส่วิก สีสันสดใสนั่นคือควานสมพรนะคะ
หัวกะโหลกลิงแหมอันนี้ดอกไม้จันทร์หนึ่งสองสามอันนี้ลิงตกต้นไม้
จุดเด่นของวันนี้เลยนะคะ
อันนี้ลิงตกต้นไม้
แดนเซอร์แดนเซอร์
นี่ปลาอะไรปลาบู ปลาบู อันนี้ปลากำลังลอกเก็บได้หน้าหนึ่งกำลังจะต้มเลยครับ
สนุกสนานกันมาก ๆเลยนะคะ
ปลาประทูมีไหมไม่มีอยู่ปอด เต้นต่อเต้นต่อเดินต่อเลย
ส่วนข้างล่างจะเป็นมังกรประกาศหมูนะครับ
โอ้โหโล่งมากเลยนะครับเริ่มบอกลาแล้ว
เดี๋ยวเรามี ดูกิจกรรมสีสัน
พอแล้วพอแล้ว
นะครับ
โอ้โห
อันนี้ก็
นี่สองแล้วขนาดต้องทำขนาดนี้เลยวะ
โชว์เสร็จไปแล้วสามท่านนะครับ
เพื่อกับข้าวเย็นนี้
ข้าวเย็นนี้ไม่ต้องเนื้อย่างมาแล้ว
โอเคครับผม
โอเค
ก็ขอ Happy Birthday ครูเสือครูสิงห์ด้วยนะคะ ขอให้ สอง CEO แห่งซุ้มหลังคาเขียวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องทองกวาวพลายมงคล family นะคะ วันนี้ได้มาซุ้มหลังคาเขียวบรรยากาศที่สนุกสนานร่าเริงนะคะ สวัสดีค่ะแดนเซอร์ก็มีความสุขนะคะ พี่ควานพ่อควานก็มีความสุขนะคะ การขายก็คึกคักนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ